ไม่ควรที่จะตัดรอนใครโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ผู้ชายคนหนึ่งวัยทำงานอายุ 30 กว่าปี วันหนึ่งเขาได้เดินมาบอกกับภรรยาว่าที่รักวันพรุ่งนี้ผมขอกลับบ้านดึกหน่อยนะ เนื่องจากว่าเพื่อนสมัยที่เรียนมัธยมกัน นัดเลี้ยงรุ่นกัน เราไม่ได้เจอกันนานแล้ว จึงเป็นวันพิเศษที่พวกเราจะได้มาเจอพร้อมหน้าพร้อมตากัน เสียงในหัวภรรยาก็ขึ้นมาทันทีว่า ไอ้พวกเนี้ยมันเพียงแค่เอางานเลี้ยงรุ่น หรือพบปะเจอกันเนี่ยมาเป็นเพียงแค่ข้ออ้างเท่านั้นเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดไอ้พวกเนี้ยมันก็คือต้องการหาที่กินเหล้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นั่นเอง และหลังจากนั้นภรรยาก็หน้านิ่วคิ้วขมวดไม่พูดไม่จาไม่อะไรทั้งนั้น สามีก็รู้อยู่แก่ใจแล้วล่ะครับว่าภรรยาของเธอไม่พอใจที่เธอจะต้องไปงานเลี้ยงรุ่นวันพรุ่งนี้แน่นอน แต่คนสุดท้ายเขาก็ต้องไปเพราะว่าเขานัดหมายกับเพื่อนเอาไว้ทั้งหมดแล้ว และหลังจากงานเลี้ยงรุ่นในค่ำคืนนั้นเอง ผ่านไปปีเศษ สามีของเธอ